เออว่ะแป๊บแป๊บแป๊บ นี่เรามีอะไรนะ ขายกระเป๋าด้วยใช่ไหมล่ะสี่ใบ ก็คือ green โทนแล้วก็ black เนี่ย แล้วก็ purple เนี่ย red สี่อันเนี่ย มาดูที่เฟอร์นิเจอร์ครับผมนี่ ผมไม่รู้ว่าอันไหนใส่กระเป๋านะ ไอ้ฟอร์ฟอร์นี่หรือเปล่าหรือว่ายังไง เออหรือว่าใส่ได้ทั้งหมด ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผม อ่ะ งั้นเราลองเอา ตัวหนึ่งร้อยมาดูครับผมว่า เออ จะใส่กระเป๋าได้ เอ๊ะ ไม่น่าจะได้นะ เอานี่ไงรูปเสื้อ นี่ไงรูปกระเป๋า อ๋ออ๋อมีรูปกระเป๋าให้ด้วยครับผม เออ เกือบดู เกือบไม่ได้ดูเลยครับผม นี่มีอ๋อมีขายแว่นตาด้วยครับผม โอ้ เกมนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม มีขายหอดแว่นตา โอเค งั้นเราเอา ที่วางกระเป๋ามาด้วยครับผม นี่เป็น เชียหกคูณสี่แล้วกันครับผม อ่า สองร้อยเลยนะ เออ แล้วเราก็ซื้อกระเป๋ามาด้วยสัก อ่าสี่อันเลย นี่นี่นี่มา อยู่ที่สองร้อยห้าสิบจุดศูนย์แปดครับผม โอเค อันดับแรกครับเรารอเสื้อเรามาทั้งหมดด้วยครับผม เออจนกว่า shelter แล้วก็กระเป๋ามาถึงครับผมนี่ อีกประมาณสองสองสองสามนาทีครับผม โอเค เปิดร้านเลยครับผม โอเคฮัลโหลโจโจ วันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม Clothing Store Simulator ครับผม เออ ใช่แล้วครับผม เรามา เปิดร้านครั้งนี้ครับ เราจะมาขายกระเป๋าด้วยครับผม เออ นี่เสื้อผ้าเซ็ตแรกเราขายเนี่ย เกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าอันสุดท้ายน่าจะเป็นอะไรนะไอ้กางเกงยีนไอ้สีม่วงๆเนี่ยไหนนะ นี่นี่นี่ brown jean เนี่ยอ่าหมดแล้วครับผมเซ็ตแรกเราหมดแล้วเหลือกระเป๋าสี่ใบครับผมอ่า ต่อไปแล้วก็ อยู่ไหนเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งเหรออ๋อนี่การตกแต่งเรายังไม่ใส่นะครับผมเอออยากใส่อยู่อยากใส่อยู่เดี๋ยวหาทุนก่อน แล้วก็นี่ครับผม เซตต่อไปก็น่าจะเป็น เกงยีนอันนี้แล้วก็เสื้อขาวอ๋อสวยอยู่สวยอยู่ครับผมสวยอยู่อ่ะ อ๋อเชิญเลยครับคุณลูกค้าโอ้โห กางเกงยีนหนึ่งตัวนะครับผมไม่มีทอนครับผมเออเชิญเลยเจ๊โอ้ยเกงยีนสี brown นะครับหนึ่งตัว สองเหรียญสามสิบสองนะครับเจ๊เออขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมเออร้านเราครับผมนี่เราซื้อเออเราขายเสื้อผ้าเริ่มจะเยอะขึ้นมาแล้วครับผมอ่าแต่ว่าเราคิดอยู่ว่าเออส่วนกระเป๋านี่เราจะวางไว้ไหนให้มันสวยนะหรือว่าวางไว้ตรงนี้นี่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 เออนี่แถวๆนี้แล้วกันเนี่ยเนี่ยเออนี่นี่ ติดเสาตรงนี้ก็ได้ครับผมนี่หรือว่ายังไง วางตรงนี้ก็ได้อ่าค่อยว่ากันครับผมโอ้มาแล้วครับคุณลูกค้ามาแล้วครับผมมาแล้วครับเออโอ้สามตัวเลยนะครับผมสิบเอ็ดเหรียญครับผมจุดแปดเก้านะครับเออขอบคุณครับผมโอ้เสื้อสวยมากครับผมลายนี้เกงยีนหนึ่งตัวครับคุณลูกค้า สี่จุดห้าสี่ ครับ ขอบคุณครับเออเชิญเลยครับคุณลูกค้าครับผมเสื้อขาวหนึ่งตัวครับผมหนึ่งสองสามจุดสามสองนะครับผมเออมาครับเจ๊อุ้ย ใส่เสื้อขาวนี่หน้าหนาวไม่หนาวหรอครับผมโอ้ไม่หนาวค่ะโอ้ดีว่าชอบใส่แบบนี้ค่ะโอ้ยสุดยอดเลยครับผมคุณลูกค้า ใส่แบบนี้ไม่รู้สึกหนาวเลยนะครับผมเออตอนนี้เสื้อเราที่อะไรนะ กักตุนไว้ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผมอ้าวมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว เอ้ยเสื้อขาวหนึ่งตัวครับเจ๊ห้าจุดสิบแปดครับผมขอบคุณครับ เอองึกวังแงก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  เออรอของชิ้นถัดไปครับผมกำลังจะมาถึงกำลังจะมาถึงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้บรรยากาศเช้านี้ครับผมนี่กี่โมงนะสี่โมงเย็นนี่หว่าเอ้าเย็นแล้วเย็นแล้วโอ้ก็ว่าอยู่ทำไม อากาศมันสวยๆแบบเหมือนอาทิตย์กำลังจะตกครับผมเออเสื้อขาวหนึ่งตัวครับผมอยู่ที่สามจุดห้าสองครับคุณลูกค้าขอบคุณครับผมมาครับมาครับโอ้เกงยีนหนึ่งตัวครับผมอยู่ที่สองจุดสามสองครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับผมโอ้หกโมงเย็นแล้วครับผมตอนนี้อากาศเริ่มจะเปลี่ยนปวนนะครับผมนี่สีฟ้าเริ่มจะเป็นสีฟ้าๆครับผมอากาศเย็นครับผมวันนี้ครับผมอ่า อึ๊บ โหนี่มัน จะหมดแล้วครับผมเสื้ออะไรนะเสื้อสีขาวของคุณผู้หญิงครับผมเออสามผืนนะครับเจ็ดครับผมจุดเก้าศูนย์ครับผมขอบคุณครับมาครับผมท่านประธานบริษัทครับผม ตอนที่หกสิบสี่นะครับผมเออ ขอบคุณครับ เชิญเลยครับเจ๊โอ้โห นี่ เป็นเมียเจ้าของบริษัทคนเมื่อกี้หรือเปล่าครับผมเออแต่งชุดนี่ official มากครับผมเอ้ยห้าจุดสี่หกครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขอบคุณครับเอ้า เออโทษทีครับผมเออโทษทีครับ เอามาครับมาครับถ้างั้นนะเสื้อขาวสองตัวนะครับ อยู่ที่แปดจุดเจ็ดศูนย์ครับคุณลูกค้าขอบคุณครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับเอ้ยเอ้ากระเป๋ามาก่อนซะแล้วอะไรครับนี่ อ่ะ มันจังได้ละฮือ อ้าย อึ๊บวางไว้ตรงนี้ก่อน แสดงว่ากระเป๋าเสร็จก่อนครับผมอ้าย เร็วมากเร็วมากครับผมเออวันนี้ลูกค้าทั้งหมดสิบสี่ท่านนะครับผมอ่าใช้จ่ายสองร้อยห้าสิบเมื่อกี้รายได้ทั้งหมดเราได้มาเจ็ดสิบห้าเหรียญครับผมแล้วก็ภาษีเจ็ดนะโอ้ถือว่า ไม่แย่เท่าไหร่ครับผมโอเคข้ามไปตอนเช้าเลยแล้วกันครับผมอ่า Good morning ทุกคนเอ้ยเชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับ เออร้านเราพร้อมให้บริการแล้วครับผมแต่ว่าไอ้เสื้อ เสื้อนี่ของคุณลูกค้าจะหมดแล้วนี่หว่าเออ ตัวนี้หรือเปล่าเออตัวนี้ตัวนี้ไว้ tank top ครับผมเออนึกว่าจะไม่มีซะแล้ว มามามาวางลงไปวางลงไป เหลือแปดรายการสุดท้ายครับผมไม่เป็นไรวางลงเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเออแล้วก็เสื้อสีฟ้าที่เหลืออยู่สองตัวค่อนร่อนค่อนร่อนเลยครับผมโอ้ยเสียดาย วางลงไป พอดีว่าของเรา จะมาถึงก็ช้าครับผมเออรถแทง เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถคัน รถสิบล้อมาช้าครับผมเออมันอยู่ไกลครับผมนี่เสียดายมากครับผมอ้าวอ้าวคุณลูกค้ามาแล้วบ่เออมาแล้วครับมาแล้วครับเสื้อขาวหนึ่งตัวครับผมสองจุดสี่แปดครับผมเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขอบคุณครับผมเชิญครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ สิบเอ็ดนะครับไม่มีทอนครับผมขอบคุณครับ เออเสื้อสามตัวครับผมสิบสองเหรียญนะครับเออทอนที่สิบสองนะครับ เก้าห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้าเกินไปครับผมขอบคุณครับ ใช่ครับเจ๊โอ้โหแต่ละคนนี่ รวยกันมาจากไหนครับผมโอ้โหใส่นาฬิกานี่อย่างหรูอย่างหราเลยครับผม สีเดียวกันทั้งนั้นสงสัยเป็นแบรนด์เนมของซอยซอยนี้ครับผมเอ้ย เหมือนกันเดะเลยแต่ละคนครับผมเออ อันนี้ก็เป็น black T-shirt หรือเปล่าเออ black T-shirt ครับผมสี่ตัวนะแต่ว่าโอ้คุณลูกค้าไม่ค่อยซื้อครับวันนี้ หมดไปแค่สองตัวเองครับผม อันนี้ก็เป็น white dress shirt นะครับผมอันไหนข้างล่างหรือเปล่าเออจะหมดพอดีเลยเหลือสามตัว กล่องว่างเปล่าครับผมโอเค ทิ้งลงไปทิ้งลงไป มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเสื้อขาวหนึ่งตัวครับผมสิบเอ็ดนะครับจุดแปดเจ็ดครับผม ขอบคุณครับผมโอ้โหแต่ละคนนี่นาฬิกานี่ใหญ่มากครับผมอยู่กับข้อมืออีกครับผมโอ้โห มันย่านเศรษฐีชัดๆเลยครับผมมาครับเจมาครับเจกางเกงยีนหนึ่งตัวครับผมสองจุดสามสอง เออท่านประธานบริษัท หนึ่งตัวนะครับผมตอนที่ห้าหกเจ็ดแปดจุดหนึ่งด้วยอ่าขอบคุณครับเชิญครับเจเออเสื้อขาวหนึ่งตัวครับผมไม่มีทอนนะครับขอบคุณครับ เออ กระเป๋านี่มาก่อนบ้านก่อนเมืองเขาแล้วครับผมเออเสียดายมากแต่ว่าอย่างอื่นยังมาไม่ถึงเลยครับผม เออนี่ เดี๋ยวเราสั่งเสื้อผ้าเซตเดิมเรามาด้วยครับผมอ่าเผื่อมันมาเร็วมันเมื่อกี้ มันจะหมดแล้วผมยังดอก เอ้ยไปที่ร้านค้าใช่ไหมร้านค้าร้านค้า เออ นี่นี่ เกงยีนเราเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งเซตเลยครับผมซื้อมาทุกๆหนึ่งเซตเลยครับผม นี่ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเหรียญครับผมตอนนี้เราเหลือสามร้อยสี่สิบนะไม่เป็นไร สองตัวนะครับเสื้อฟ้าไม่มีทอนครับขอบคุณครับใช่ครับใช้ หนึ่งตัวนะครับสามจุดห้าสองครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับเจ๊เออโอ้โห ใส่ขาสั้นมาชัดด้วยนะครับผมโอ้ไม่รู้สึกหนาวเลยแล้วครับผมโอ้โหอากาศก็เย็นนะครับวันนี้ เออสุดยอดมากครับคุณลูกค้า อ้าวมาแล้วบ่ โอ้เสื้อกีฬาหนึ่งตัวนะครับผมโอ้คุณนี่จะไปแข่งกีฬาใช่ไหมครับโอ้ใช่แล้วค่ะคุณนี่จะไปแข่งกีฬาระดับโลกค่ะโอ้ยสู้ๆครับผมสู้ๆครับ เออพักผ่อนเยอะๆครับผมเออพรุ่งนี้จะได้ไปสู้ คู่แข่งแล้วครับผมมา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 เจ๊มา เออสามตัวเลยนะครับผมอยู่ที่หกจุดห้าโอ้ยหกห้าครับผม เอ้เลขหกจุดใส่นี่ขอบคุณครับ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับผมเออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับเอ้ยเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับคุณลูกค้าบ๊ายบายครับวันนี้นะครับผมลูกค้าทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่คนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ารายได้ของเราครับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเป็นแปดสิบสามเหรียญครับผม แล้วก็มีค่าภาษีแปดเหรียญครับผมโอเคถือว่าไม่ขาดทุนนะครับผม อ่า อีสวยงามสวยงาม อ่ะฮะ เชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับอ่ะเราเพิ่ม speed หน่อยครับผมเออมันนานแล้วครับผม เออนี่คืออะไรครับ อันนี้คือกระเป๋า black นะครับโอ้ยกระเป๋ามาก่อนบ้านก่อนเมืองเขาจริงๆครับผมโอเค วางไว้ที่ก่อนครับผมไอ้เต้ากระเป๋า เออเสื้อผ้าเราก็ยังมาไม่ถึงเลยนะครับผมตอนนี้เลเวลเราจะสิบสองแล้วครับผม อึบอึบอึบ หกนะครับจุดสิบสี่ครับผมเออเสื้อผ้าเราจะหมดแล้วเอ้ยของสต็อกจะหมด สามจุดสามหนึ่งครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งขอบคุณครับ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับคุณลูกค้าครับผมเออเนี่ยไอเสื้อกีฬาเรานี่เหลืออยู่ห้าตัวแล้วครับผมนี่ส่วนเสื้ออะไรเนี่ย นี่ white T-shirt เรานี่เหลืออยู่สองตัวค่อนร่อนค่อนร่อนอยู่ครับผมอุ้ยเสียดายมากครับผม พอดีว่า รถสิบล้อมาส่งช้าครับผมเออมันก็เลยรอเสื้อผ้านานไปหน่อยครับผมเสื้อขาวนะครับหนึ่งสองสามจุดหกสิบสามนะครับ เออหนึ่ง ขอบคุณครับผมเจอครับเจเจอครับเจโอ้ดูเล็บด้วยกลับไปตัดเล็บด้วยนะครับผมเออ เดี๋ยวมันดำเดี๋ยวมันดำพุ่นนะนาฬิกาพุ่นนะบอกไงครับผมอู้เสื้อฟ้าหนึ่งตัวครับผมสองจุดสองเจ็ดนะคุณลูกค้าขอบคุณนะครับเอาเมื่อกี้นึกว่าขึ้นบนอะไรนะเคาน์เตอร์ซะแล้ว เอ้ โอ้เชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่เพิ่มความเร็วนิดหน่อยครับผมมา นี่คือกระเป๋าอีกครับผมเป็น โฟผู้ครับผมมามามาทิ้งลงไป มาแล้วครับคุณลูกค้ามาแล้วครับ สามผืนนะครับผม อยู่ที่สิบสามเอ้ยทอนที่สิบสามเหรียญนะครับผมจุดเจ็ดหกครับผมห้าหกเจ็ดเอ้าเกินห้าหกนะครับ ขอบคุณครับผมเชิญครับผม โอ้เสื้อกีฬาหนึ่งตัวนะครับผมเออไม่มีทอนนะครับขอบคุณครับผมเสื้อฟ้าหนึ่งตัว อยู่ที่สองจุดสองเจ็ดนะครับคุณลูกค้าเออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับคุณลูกค้าครับผมเออลงมาเลยอันนี้คือกระเป๋าอันสุดท้ายหรือเปล่า เออน่าจะเป็นกระเป๋าอันสุดท้ายแล้วครับผมนี่จากนั้นก็เป็นสองนาทีแสดงว่าเร็วขึ้นครับผมมาคุณลูกค้า เสื้อขาวหนึ่งตัวนะครับผมอยู่ที่สามจุดห้าสองครับคุณลูกค้าขอบคุณครับมาครับเจ๊เออ ห้าจุดสิบแปดนะครับเออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมเออเสื้อกีฬาเราก็เริ่มจะหมดแล้วครับผมเพราะว่ามันขายดีครับผมเสื้อกีฬาเราคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าชอบเอ้ยอันนี้หรือเปล่าเอ้ยเอาข้างบนเหรอ วางลงไปครับผมอืมอ้าวเหลือสองตัวครับผมอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทิ้งลงไปก่อน แล้วก็ black T-shirt เราก็เหลือเยอะอยู่ครับผมวันนี้คุณลูกค้าไม่ค่อยซื้อเสื้อ black T-shirt กันเท่าไหร่ครับ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทิ้งลงไป มาแล้วครับคุณลูกค้ามาแล้วครับมาแล้วครับเออเออทำอะไรกันครับนานาซิบซิบกัน หนึ่งสองขอบคุณครับมาครับคุณผู้ชายครับผมเอ๊เกงยีนหนึ่งตัวครับผมสองจุดสามสองนะครับขอบคุณที่ใช้บริการครับผมเออมาอุดหนุนใหม่เด้อเหมือนกันครับผมจะไม่มีทอนนะครับขอบคุณครับเออสกินแล้วนะครับเจโอ้ยห้าจุดสามหนึ่งนะครับ เออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับคุณลูกค้าครับผมบ๊ายบายนะครับเอียาอียาเออ นี่ก็เอามาใส่อีกครับผมไอ้ black T-shirt เราครับผมนี่นี่นี่วางลงไปเหลืออีกสองตัวพอดีครับผมใน shelf เรา เออเอาเอาอยู่ใส่ละ เอ๊ะ มาแล้วครับคุณลูกค้าน่าจะเป็นลูกค้าท่านสุดท้ายครับผมโอ้โหซื้อสามตัวเลยครับผมอยู่ที่เจ็ดนะครับจุดสามเก้านะครับคุณลูกค้าขอบคุณครับผมเออวันนี้ลูกค้าเพิ่มมาหนึ่งท่านน่าจะเป็นเพราะว่าท่านเมื่อกี้ครับผมแต่ว่ารายได้เราอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเหรียญครับผมภาษีอยู่ที่เจ็ดเหรียญครับผมโอเคไม่เป็นไรถือว่าไม่ขาดทุนมากครับผมเออถ้าเจ็ดสิบขึ้นไปนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับผมตอนนี้ครับผมเท่าที่ดูนะ เออราคามันก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเหรียญแปดสิบเหรียญอยู่แถวๆนี้แหละครับผมไม่เป็นไหนไกลเออ something like that something like that เออเชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับเชิญเข้าร้านได้เลยครับผมอืม นี่คือร้านอะไรครับผมร้านกาแฟโอ้โหเราสามารถกินกาแฟได้ไหม โอ้เสียดายครับผมเราไม่สามารถกินกาแฟได้นะเออนี่มันย่านชุมชนแห่งความรวยนะครับผมแต่เรากินกาแฟไม่ได้เสียดายมากครับผมอ่าทั้งๆที่ร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าเราครับผมอ่าเชิญเลยครับคุณลูกค้าเสื้อคันหนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ห้าจุดสิบแปดเออมาครับผมพี่สนุปด็อกนะครับ สามนะครับจุดห้าสองครับผมขอบคุณครับพี่สนุปด็อก เออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม ไอ้ชิ้นเมื่อกี้น่าจะมาถึงแล้วครับผมนี่ไง shelter เรามาถึงแล้วครับผมเป็น shelter ของกระเป๋านะครับผมเอ้ยหมุนก่อนหมุนก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่จริงๆเราว่าจะวางไว้แถวๆนี้นี่แหละครับผมนี่จริงจะวางไว้ตรงนี้ด้วยซ้ำเนี่ยนี่ติดเสาสักหน่อยครับผมนี่ ลองวางลงไปดูซิน่าจะได้อยู่ไหม เออคุณลูกค้าจะชอบใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับผมคิดออกแล้วนี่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  อิฟวางลงไปครับผมนี่สวยรู้สวยรู้โอ้มาแล้วครับคุณลูกค้าครับผมโอ้โห หยิบไปแถวเลยครับผมจุดสามสองนะครับคุณลูกค้า เออ นี่ห้านะครับตอนที่ห้าจุดแปดสองห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองขอบคุณครับเชิญครับเจอู้ร้านเรานี่สาวๆเข้าเยอะนะครับผมเออธรรมดาที่ไหนครับผม เออ เพราะว่าเราเป็นร้านแฟชั่นเอ้ากดผิดครับผมเกินมาซะด้วยนะประเด็นเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเราเป็นร้านแฟชั่นผู้หญิงครับผมเออในล่าสุดจะซื้อล่าสุดคือซื้อกระเป๋ามา ขายให้คุณผู้หญิงแล้วครับผมไม่มีของคุณผู้ชายด้วยครับผมของผู้ชายก็น่าจะต้องเป็นแว่นตาในครั้งต่อไปครับผมอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เออ สี่ห้าหกเจ็ดแปดครับผมขอบคุณครับผมเออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับเดี๋ยวเราเอากระเป๋ามาใส่ก่อนครับผมสักอันนึงมา แล้วก็เปิดครับผมนี่แล้วก็วางลงไปวางลงไปอ้าวมันได้แค่นี้ป่ะ ตั้งราคาก่อนครับผมอ่ะ ตั้งราคาตั้งราคายังไงอะ ตั้งราคาปุ๊บนี่ เออ เรียบร้อย เอา อึ๊บแล้วก็ปิดครับผมแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมส่วนของกระเป๋าครับผมเอ้า มาแล้วครับคุณลูกค้ามาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้แสดงว่าเราซื้อเชลเล็กไปหน่อยครับผมอยู่ที่ห้าจุดสิบสามครับผม มาถึงคุณลูกค้าก็ซื้อกระเป๋าเอ๊ะนั่นคุณผู้ชายซื้อกระเป๋าครับผมเอ้าเป็นไปได้จังใดครับผมอู้คุณผู้ชายซื้อให้คุณภรรยาแน่ๆครับผมอ่า ไม่ซื้อไปใช้เองแน่นอนครับผมเออเห็นอยู่เห็นอยู่ สองจุดสิบเก้านะครับคุณลูกค้าเออมาครับเจ๊เจ๊สนใจกระเป๋าไหมครับผมไม่ต้องเอาเสื้อกีฬาตัวเดียวก็ได้นะครับผมเออกระเป๋าก็มีครับผม มาครับคุณคุณลุงครับผมมาเลยครับผมโอ้คุณลุงซื้อกระเป๋าสีม่วงซะด้วยนะครับผมโอ้โห มันน่าสงสัยนะครับคุณลุงครับผม ซื้อกระเป๋าแบบนี้นี่มันน่าสงสัยนะครับผมเออ มาอันนี้เป็นเลสนะครับผมวางลงไปวางลงไป ปึ๊บ ได้แล้วแล้วก็ทิ้งลงไปแล้วก็ตั้งราคาครับผม เอออยู่ที่สามเหรียญนะครับผมถือว่าโอเคอยู่ ปิดครับผมแล้วก็วางไว้ตรงนี้เหมือนกันครับผมนี่ นี่ วันนี้ลูกค้าสิบสองท่านครับผมลูกค้าคนเมื่อกี้นี่ผมอะไรนะ คิดตังค์ไม่ทันครับผมอยู่ที่แปดสิบเหรียญนะวันนี้โอ้โหถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับผม เด็กการเด็กการ อู้เสื้อผ้าผมนี่ จะไหวไหมเนี่ยนะ อ้าวกระเป๋ายังมีอีกเหรอ สีเขียว อันนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ชั้นนะครับผมแต่ว่ากระเป๋าเรามีห้าเลยนะอ้าวไม่ใช่อันเดียวกันกับนี้เหรอ นี่กินโทษกินโทษอ้าว มันคือซ้ำกันละประเทศเนี่ย มันจังไหนล่ะฮึ มันคือซ้ำกันมาละครับ มันแปลกๆอะไร อ่ะอันนี้เป็น black นะครับผมอันนี้เป็น black แล้วเราใส่วางตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็ทิ้งไปครับผมตั้งราคาไปครับผมเออน้อง black น้อง black แล้วก็เอามาวางไว้เหมือนเดิมครับผมนี่เอามาวางไว้ตรงนี้ด้วยกัน นี่แล้วก็อันสุดท้ายคือสีเขียวครับผม มา เปิดออกมา แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ลูกค้ามาแล้วรอแล้ว กระเป๋าหนึ่งอันนะครับอยู่ที่ห้าจุดสิบแปดครับผม เชิญครับเจเชิญครับเจ โอ้กระเป๋าสองใบเลยนะครับผมเอาเอาไปเอามาเสียเสือบ่ สี่สิบหกนะครับผมขอบคุณครับ เชิญครับเชิญครับเสื้อขาวหนึ่งตัวนะครับผมอยู่ที่หนึ่งจุดสามสองนะครับโอ้ทอนทอนทอน สองโอเคขอบคุณครับโอ้ฝาแฝดใช่ไหมครับเดี๋ยวโอ้ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นแฝดน้องอ๋อโอเคครับผมโอ้ มาซื้อตามกันมาเลยนะครับผมเออกระเป๋าสามใบเลยครับคุณลูกค้าสุดยอดมากครับผม สิบจุดเก้าหนึ่งนะครับคุณลูกค้าโอ้ยมาถึงก็ซื้อกระเป๋าเลยนะครับคุณลูกค้าวางลงไปครับผมเออวางลงไปแล้วก็ทิ้งครับผม ตั้งราคาก่อนนี่ ปึ๊บกระเป๋ามาวางไว้ครับผมปึ๊บนี่ ปึ๊บ ปึ๊บเออ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าสีแดงมาด้วยโอเค เอามาทำอะไรนั่นหรือใช่แล้วครับคุณลูกค้าเหมาไปเมื่อกี้เนี่ยเอามาใส่ครับผม เออวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเออนี่จะได้ไม่ต้อง เทิร์นกันนะเออไม่ต้องอยู่ข้างบนกันครับผมเออ สีดำเราด้วยอ่ะวางลงไป เอาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สีดำเออ นี่วางลงไปโอ้แต่คุณลูกค้านี่ซื้อเยอะมากครับผมโอ้โหซื้อจนแบบ ขายบ่ทันนะกระเป๋าผมอ่ะ เอ๊บของใหม่ครับเป็นของใหม่คุณลูกค้าได้ชอบครับผม สองจุดหนึ่งเก้า นะครับคุณลูกค้าครับผม เชิญครับคุณเชิญครับ เสื้อขาวหนึ่งตัวครับผม ห้าจุดหนึ่งแปด ครับขอบคุณครับเชิญเลยครับเจเชิญเลยครับเจโอ้โหซื้อเยอะมากครับผมอยู่ที่ตอนที่สิบสามนะครับผมจุดเก้าหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งโอเคขอบคุณครับเชิญครับผมโอ้โหคุณลุงใส่แว่น ใส่แว่นใส่หมวกเท่มากครับผมโอ้โหตอนที่สามจุดสี่สองครับผม ขอบคุณครับเชิญครับเจเชิญครับเจเออมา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 โอ้โหสามตัวเลยนะครับ แปดเหรียญนะครับจุดศูนย์หกขอบคุณครับผมอ่าอันนี้สีอะไรเนี่ย อันนี้สีอะไรนะอันนี้อ๋อโอเคโอเคโอเค อยู่ใส่ละอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอ๊บนี่อ๋อเดี๋ยวอยู่สองอันสุดท้ายครับผมอ่ะ หมดอย่างเร็วเลยครับผมคุณลูกค้านี่ซื้อเป็นว่าเล่นเลยนะครับ เออ สุดยอดมากครับคุณลูกค้าอืม อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาเอาเอาติดติดติดคือติดคือมาแล้วครับคุณลูกค้าแล้วครับมาแล้วครับกระเป๋านะครับ เออห้านะครับจุดศูนย์แปดนะครับคุณลูกค้า เออ กระเป๋าโอ้โหสี่ใบเลยสามใบแล้วก็เสื้อหนึ่งตัวนะครับหนึ่งจุดสามสองสองสามครับผม หนึ่งสองสามขอบคุณครับเจอครับเจเจอครับเจเออน้องสาวนี่ว่าโอ้ไม่ใช่เจเสื้อฟ้าหนึ่งตัวนะครับน้องสาวโอ้ย สองจุดยี่สิบเจ็ดนะครับเออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับคุณลูกค้าเดินทางปลอดภัยครับผมเออเรามาดูที่กระเป๋าเราอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สีดำมีสองอันใช่ไหมเดี๋ยวเราเอานี้ไปซื้อไปครับผมเออ อันนี้ของมาถึงหรือยังครับมาถึงแล้ว วันนี้ครับคุณลูกค้าเข้าสิบสามคนแต่ว่ารายได้เราขึ้นแปดสิบหกครับผมเพราะว่ากระเป๋าเราขายดีมาก เออ ภาษีที่แปดครับผมโอเคใช้ได้ใช้ได้ อ้ากระเป๋าไปอีกแล้วครับผมกระเป๋าแบล็คครับผมอะไรวะนี่ วาง เอ้ยเอ้ยเปิดก่อนเปิดก่อนเอ้ยเปิดก่อนเปิดก่อนวางครับผมนี่ ทิ้งลงตรงนี้ครับผมอ่าแล้วก็สีเขียวครับผมสีเขียวเปิดเปิดเปิด วางลงไปครับผมวางลงไปอ่า นี่ทิ้งลงไปแล้วก็อันนี้อีกอันนี้อีก เอ้ย purple เราหมดแล้วนี่หว่าหรือเปล่านี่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 อันนี้ red นี่หว่า red ข้างบนครับผม red ข้างบนจะหมดเหมือนกันครับผมโอ้โหลูกค้านี่ซื้อเยอะมากครับผม อ่า แป๊บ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 คุณลูกค้าอึ๊บ นี่ สีม่วงเราก็จะหมดแล้ว แต่ว่าไม่มีครับผมสีม่วงเราหมดไปแล้วครับผมใน ล็อตเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแล้วครับคุณลูกค้ามาแล้วครับมาแล้วครับ เออสีแดงนะครับอยู่ที่สาม สามจุดสองสามนะครับคุณลูกค้าโอเคขอบคุณครับนี่โอ้กระเป๋าอันนี้สีเขียวเลยครับผม สี่จุดเจ็ดเจ็ด ครับคุณลูกค้าเออขอบคุณนะครับเออกระเป๋าเหมือนกันนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าแปด นะครับคุณลูกค้า เออมาครับมาครับท่านประธานบริษัทครับผมไม่มีทอนนะครับขอบคุณครับอู้น้องอาหมวยหน้าขาวมากครับผม สี่จุดห้าสี่ ครับผมขอบคุณครับ เออมีอะไรมาถึงหรือยังครับไม่มีครับผมมาเร่ง speed มาเลยครับผมเฮ้ยกระเป๋าเรายังไม่หมดจริงๆนะเนี่ย เปิดครับผมเปิดเลยเปิดเลยนี่วางลงไปครับผมนี่ แล้วก็สีเขียวด้วยทิ้งลงไปแล้วก็สีเขียวมาด้วยอ่านี่ วางลงไปวางลงไป นี่โอเคสวยงามครับผมนี่กระเป๋าเราสวยมากครับผมเออล่าสุดเราขายกระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าแต่ว่าเสื้อผ้าเราโอ้โหจะหมด จะหมดเชลฟ์อยู่แล้วครับผมให้ตายเหอะ แป๊บนึงแป๊บนึง เปิดครับผมเปิดเลย วางลงไปครับผมอืม พอดีว่าของมาถึงช้าครับผมเออเสียดายมากครับผม อึ๊บ เปิดขึ้นมา ไม่น่าเชื่อครับผมว่า ว่าเสื้อผ้าจะขายไม่ทันครับผมโอ้คุณลูกค้าซื้อเยอะด้วยเพราะว่า ด้วยความที่ของมันมาถึงช้าครับผมมันก็เลยหมดเร็วครับผมเออแปดสองห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองครับผมขอบคุณครับ เชิญนะครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับเออกระเป๋านะครับ หนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับขอบคุณครับเชิญเลยครับเจ๊เชิญเลยครับโอ้เกงยีนหนึ่งตัวนะครับสี่จุดห้าสี่ครับขอบคุณครับ มาครับน้องฉามาครับกระเป๋าสามอันเสื้อหนึ่งนะครับ ทอที่สิบเจ็ดนะครับสิบหนึ่งห้าหกเจ็ดขอบคุณครับมาครับเจมาครับเจ เออเสื้อขาวหนึ่งตัวนะครับไม่มีทอนนะครับขอบคุณครับอืม แล้วก็อันนี้คือ black t-shirt นะครับผมมาวางไว้มาวางไว้เออวางตรงนี้อึ๊บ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 หมดแล้ว ทิ้งลงไปอ่าอ่าอยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ เออทิ้งลงไปแล้วก็ มีอีกไหมหมดแล้วโอ้โหให้ตายเหอะมาเร่ง speed เลยครับผมกระเป๋าโอ้โหกระเป๋าเมื่อไหร่จะหมดครับผมกระเป๋าเยอะมากกระเป๋าเยอะมาก นี่มาวางไว้นี่เออมาวางไว้นี่ก็ได้ก่อนก็เลยก็แล้วกันนะมา มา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  สี่นะครับผมจุดเท่าไหร่เจ็ดสองห้าหกเจ็ดหนึ่งสองขอบคุณครับ เออมาครับผมท่านประธานบริษัทครับผมกระเป๋าสีม่วงเอาไปฝากภรรยาใช่ไหมครับโอ้ใช่แล้วรู้ได้ไงโอ้ ถ้า ถ้าอะไรนะท่านซื้อไปเองนี่ผมว่ามันแปลกๆนะทำไมผมจะไม่รู้วันนี้ลูกค้าน้อยครับผมสิบสองท่านแต่ว่ารายได้อยู่ที่แปดสิบหกครับผม อ่าถือว่า ด้วยความที่เราขายกระเป๋าด้วยครับผมลูกค้าน้อยแต่ว่ารายได้เราขึ้นนิดหนึ่งนะครับผม เอ้สวยงามสวยงามแต่ว่าของเราเมื่อไหร่จะถึงครับผม นี่ตอนนี้กับเออนะเสื้อผ้าเรานี่จะหมดอยู่แล้วครับผมเชลของเราเออเทพจะไม่มีอะไรขายแล้ว ตายเหอะชีวิต เอ้ย เออวางลงไป เอาไปไหน มานี่เออ ปึ๊บเร่งความเร็วเลยครับผมนี่มาแล้วครับผมราวยีนของเรานะครับผมผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ วางลงไปวางลงไปวางลงไปเออ มาแล้วครับผมตัวแรกผมต้องเร่ง speed หน่อยครับผมเออเดี๋ยวมันไม่ทันครับผมมา อันนี้คือ white tank top ครับผมของข้างบนนี้จำได้จำได้มาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เออ แล้วก็นี่คืออะไรเอาไม่ใช่ไม่ใช่นี่คืออะไรพะนะวะปั๊บเร่งไปเลยครับผมขี้เกียจรอแล้วแต่ว่าสายฟ้าเราจะหมดแล้วครับผมไม่เป็นไรสักหน่อย เออเพื่อให้มันเพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อสักหน่อยครับผมเออดีกว่าไม่มีเสื้อผ้าให้ลูกค้าซื้อเลยไงประเด็นนะครับ เออมาแล้วครับคุณลูกค้าโอ้โหสี่ท่านเลยนะครับผมอืม แปดนะครับจุดสี่หนึ่งครับคุณลูกค้าขอบคุณครับ เออ สองใช่ไหมสองจุดสิบเก้าครับผมโอ้โหแต่ละคนครับผมนาฬิกาอันบักใหญ่เลย เก้านะครับผมเก้าจุดแปดเจ็ดครับคุณลูกค้าขอบคุณที่ใช้บริการครับผมไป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  กระเป๋าสีม่วงหนึ่งอันครับผมทอนที่สองนะจุดแปดสอง เออขอบคุณครับ มาครับเจมาครับเจโอ้โหทรงผมเจเท่มากครับผมกระเป๋าสีเขียวอันเดียวหนึ่งเอ้ยสองจุดห้าแปดครับผมเออขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า เออ ตอนนี้เราก็รอกระเป๋าไปเรื่อยๆครับผม เออ แต่ว่าเสื้อผ้าเราดูสิครับ อันไปหมดแล้วเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นอันไหนด้วยซ้ำครับผม no item นะ อึ๊บ มา ห้านะครับ จุดสิบแปดครับผม ขอบคุณครับ เออ อันนี้ก็เหลือหนึ่งตัวครับผม ไอ้ white dress shirt อยู่ตรงนี้สินะ เสื้อขาวของเราอันนี้เป็นกางเกงยีนสีน้ำเงินหรือเปล่า อันนี้เสื้อสีขาวอีกตัวหนึ่งเป็น white T-shirt อ่าจำได้จำได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสื้อขาวนะครับ เจ็ดจุดสามเจ็ดนะครับ คุณลูกค้าขอบคุณครับ กระเป๋าเราก็ใกล้จะหมดแล้วครับผม อ่ะ มาวางมาวาง ที่เปิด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  แล้วก็วางลงไปครับผม อึ๊บ แล้วก็สีอื่นด้วยสีอื่นด้วย นี่สีดำนะครับผม นี่วางตัวนี้ อ่า แล้วก็สีม่วงครับผม สีม่วงอยู่ไหนเมื่อกี้เนี่ย เห็นอยู่เห็นอยู่ นี่ เปิดครับผม เอา เมื่อกี้ก็เปิดจุดเด้เออเหลือสองอันนะครับผม แล้วก็สีแดงข้างบนครับผม อึ๊บ นี่วางลงไปครับผม สวยงามเออเต็มแล้วครับผม มาแล้วครับคุณลูกค้ามาแล้วครับมาแล้วครับ เสื้อกีฬาหนึ่งตัวนะครับหนึ่งจุดสามหนึ่งครับผม เอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาครับคุณลูกค้ามาครับ อืม นี่นี่นี่ สิบห้านะครับ จุดสิบแปดครับผม เออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ คุณลูกค้า เสื้อกีฬาหนึ่งตัวนะครับห้าจุดสามหนึ่งครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับ เออกระเป๋าสีเขียวอันนึงนะครับผมสองจุดห้าแปดครับผม ขอบคุณจ้า อ่ะกระเป๋าหนึ่งใบเหมือนกันนะครับ อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเอ้ยทอนที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดนะครับขอบคุณครับ เออห้าทุ่มตรงแล้วครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ อึ๊บไป อันนี้คืออะไรครับผม อันนี้คือ white t-shirt นะครับผม เออเปิดออกไป white t-shirt อันนี้เอ้ยอันนี้อันนี้นี่ white t-shirt ครับผมวางลงไปครับผมอ่า สวยงามสวยงาม วันนี้นะครับลูกค้าอยู่ที่สิบสองท่านครับผมรายได้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าครับผมอู้ลดลงอยู่ครับผมเพราะว่าผมน่าจะปิดร้านเร็ว แล้วก็ภาษีอยู่ที่เจ็ดนะครับผมโอเค ทิ้งลงไป นี่ ต่อไปครับผมเดี๋ยวผมว่าผมจะมาซื้อนี่ต่อครับผมนี่นี่ซื้อเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าเซ็ตถัดไปครับผมนี่นะอยู่ไหนเอ่ยจัดการครับผมนี่ นี่ สวยงามครับผมอ้าซื้อมาเลยไหมซื้อมาเลยครับผมเออซื้อไว้ก่อนเลยซื้อไว้ก่อนเลย เออซื้อไว้ก่อนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยไม่ใช่ไปที่ร้านค้าครับผมนี่แล้วก็ข้างล่างกระเป๋านะ นี่เสื้อสีขาวครับผมเสื้อเชิ้ตนี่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  white blue shirt เนี่ยโปโลโปโลเออเสื้อโปโลครับผมแล้วก็ black เอ่อสเวตเตอร์ด้วยโอ้เป็นเสื้อของน้องผู้หญิงครับผมโอ้สวยงามสวยงามแล้วก็ white crop top ครับผมเออ นี่ครับผมเราขายเสื้อแบรนด์เนมแบบเท่ๆ black crop top นี่สีดำครับผมแล้วก็ white hood jacket ครับผมนี่สิบเหรียญสิบหกเหรียญเลยนะยี่สิบเอ็ดเหรียญเลยนะอันเนี้ย black เนี่ย black sweater เนี่ยยี่สิบเอ็ดเหรียญเลยนะครับโอ้โหนี่ grey jeans นี่ยี่สิบสองเหรียญเลยนะครับผม ได้การได้การเดี๋ยวเราตกแต่งสักหน่อยไหมครับผมเออเดี๋ยวเราว่า ใส่อะไรไหมหรือว่ายังไม่ใส่ตอนนี้ เอาอะไรดีอะไรดี เอาไว้ก่อนดีกว่าครับผมเออเออโอเคครับผมสำหรับเกม อะไรนะ Clothing Store Simulator ครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมอ่า part หน้าเราก็จะขายเสื้อขยายขึ้นมาอีก น่าจะซื้อ shelter ยาวขึ้นมาสักหน่อยครับผมนี่นี่ยาวมาอีก แล้วก็ส่วนไอ้กระเป๋านี่ก็น่าจะไว้ตรงนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยไว้ตรงนี้ก็ได้ สวยดีครับผมแล้วค่อยเรียงมาอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าถ้าหากว่าคุณลูกเอออะไรนะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมจัดร้านใหม่จัดร้านให้สวยขึ้นนะครับผมแบบสไตล์คุณลูกค้าก็บอกผมได้ครับเออบอกผมได้เดี๋ยวผมจัดให้ตาม ท่านคนดูได้เลยครับผมเออถ้าทำได้นะอ่า บ๊ายบายนะครับ